อาดีสู้ไหม
สมมติว่า2-2นี่คือต้องรอเล่นพวกนี้ใช่ไหม
ไม่
มีปากเสียงเราหน่อยเว้ย
เอารถใครอ่ะ
ใครหล่นไหมอ่ะ
มั่นใจในฝีมือมั่นใจในไมค์แก๊งเว้ย
เฮ้ยเราตรงปั๊มนะรอปั๊มนะสอนรอเพื่อนปั๊มนะ
เสียงไอ้ดอบดังไว้เหี้ย
สอนรอเพื่อนตรงปั๊มนะ
โอ้ยพี่
โทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พยายามหันมาดูเพื่อนนะอย่าไปลึกนะรอบเนี้ย
เอาอีกแล้ว
ซ่อมรถแป๊บ
อีก10 นาทีนะ
ขยะเกินไออาร์ต
ไปสะพานเบลสี่สะพานเบลสี่
เอาคุณยัง
เหลือคันนึงเหลือคันนึงต้องอยู่
ผมว่าดักคันนี้ซ่อมอยู่
เดี๋ยวขอโคโมดานะเพราะว่านั่งสี่
ครับเสร็จแล้ว
ได้เข็มขัดด้วยนะทุกคน
เอายังเอายังเอายัง
โคโมดาอีก
ขับเข้าไปปั๊มมันเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องรอนะ
ปั๊มใช่ไหมปั๊มใช่ไหม
ปั๊มไหมปั๊มไหม
ใช่
ชาร์จเลยชาร์จ
ขับเข้าไปปั๊มมันเลย
ถ้ามันลงรถล่ะถ้ามันลงรถอยู่ล่ะถ้ามันยืนรอ
ชนไปเลยพี่ชนไปเลย
ไม่ได้แล้วก็ตาย
พี่ก็แบบ
เอาเลย
ลองไว้
แล้วก็ตายห้ามพูดมานั่งมองมา
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
เขา
ป่วยโดนบัฟกันเอง
เขายืนพี่เขายืน
ชิบหายเหี้ยมึงดูดิ
โอ้ชน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยก่อนปล่อยก่อนช่างแม่งอ่ะปล่อยก่อน
มา
โฟกัสไปโฟกัส
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
โฟกัสโฟกัสไปพี่พังหนึ่งพี่พังหนึ่งพี่พังหนึ่งพังหนึ่ง
ไปเลือกใคร
อย่าลึกอย่าลึกกลับเล่นแต่หน้าโค้งอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
เพื่อนด้วยพี่ดูเพื่อนด้วย
ไปเรื่องนะอย่าไปเรื่องนะไปไปเป่าโมงนะเป่าโมงนะ
เข้าตาคนนึงนะเข้าตาคนนึงนะ ดูเพื่อนด้วยนะ
ลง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 
มาคุบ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 
มา
มาคุบมาคุบมาคุบ
กลับมาหลังบ้านแล้วลงกลับมาหลังบ้านแล้วลง
กลับหลังบ้าน
ดูเพื่อนลงก่อนดูเพื่อนลงก่อน
เจเตอร์พังเจ
แท็กเขียวลงลงลงจอดลง
แท็กเขียวดูแท็กเขียวนี่ดูแท็กเขียว
ลงเลยลงเลยลงเลย
รีบเติมรีบเติมมึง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 ลงไปรีบเติมไฟกลาง
รวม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 ไปกลาง
รวมรวมมารวมเป็นรวม
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไฟกลางไฟกลาง
ลงเลยลงเลยลงเลยลง
หลบรถดิหลบรถดิ
เล่นแล้วเขาเล่นแล้วเล่นแล้ว
กูชูเอง
อย่าบุกอย่าบุกอย่าบุกเล่น
ลงไหมลงลงไหมลงไหม
เฮ้ยเหี้ย
แยกอย่าแยก
ดีดี
ห้ามแยกห้ามแยก
ตายดิเฮีย
ไปเยอะๆได้สวยสวยแล้วเออ
จุบอยู่นะผมจุบอยู่
น่าจัดเลยเล่นบ้านเราเล่นบ้านเราเล่นบ้านเราเล่นโซนบ้านเรา กันเพื่อนกัน
ดีน้องดี
กันเพื่อนชุบด้วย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 เฮ้ยกันเพื่อนชุบด้วยกันเพื่อนชุบด้วย
ตายควาย
กักศพด้วยกักศพด้วยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไหวแล้วเว้ยไหวแล้วเว้ยไหวแล้วเว้ย
ถีบดิถีบดิ
มาถีบให้มา
อดีอดีเย็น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 
อดีอดีกลับ
ชุบเพื่อนด้วยเพื่อนล้มชุบเพื่อนด้วยเพื่อนล้มชุบเพื่อนด้วยอดีอดี
กลับไปไฟกลางกลับไปไฟกลางมาฟังเสียงกูกลับไปไฟกลางกลับไปไฟกลางมึงเลยไฟกลางมึงไฟกลางแน่หน่อยไฟกลางแน่หน่อยไฟกลางแน่หน่อย
มาไฟกลางหน่อย
จะเอามาเพื่อน
ระวังด้วยเพื่อนลงมาหลังบ้านลงมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
กลับมาหลังบ้าน
กลับหลังบ้าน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 
เฮียอะไรป้า เฮียอะไรป้า
บ้านเราอยู่เห็นปะมันชุบบ้านเราอยู่มันชุบบ้านเราอยู่
เอาตบเอาตบ
นี่บูทบูทบูท
โอ้ยลุง
ระวังนะ
ตายสัตว์ควายอย่างโง่เลยแก๊งเฮียเลยแก๊งกากจัด
กลับไปไฟกลางกลับไปไฟกลาง
มาไฟกลางนะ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 
ไฟกลางด้วยหลังบ้านมึงดึง
เดี๋ยวดูศพให้เดี๋ยวดูหลังบ้านให้
มึงดูศพกูด้วยมึงดูศพมันมาด้วยดิ
ดึงศพมาด้วยดิพี่มัน
มาเอาศพมาเอาศพมา
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟัง
ยาวจะเล่นยาวจะเล่นยาวจะเล่น
มึงช่วยเพื่อนด้วย
เพื่อนด้วย
เพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนด้วย
เพื่อนด้วย
รีเพื่อนไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนไป
ใครฆ่าได้เอาศพไปนะใครฆ่าได้เอาศพไปนะ
กลางแล้วกลางแล้ว
วางศพมาอยู่วางศพมาอยู่วางศพเลย
เดียวเลย
เอาไปเราไปเอาไป
ดึงไปไอ้เหี้ยแกงกระจอก
ดึงศพมาเดี๋ยวกักให้ดึงมา
แล้วสวยแล้วสวยแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆ
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
อย่านัว
ดึงมาดึงมา
ใจเย็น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 
นะรู้มือนะพิษ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องลนไม่ต้องลนห้ามนัวห้ามนัวมึงฟังกูมึงฟังกูห้ามนัวมึงฟังกู
กาดชิบหาย
เยอะแล้วก็ออกมาถ้าเยอะแล้วก็ออกมา
ใจเย็นใจเย็น
หลัง
ห้ามนัว มึงฟังกูอาดีมึงฟังกู
หลังบ้านกันหลังบ้าน
กลับหลังบ้านหลังบ้าน
เดียวเดียว
หลังบ้าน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 
มึงเข้าสองตัวเดียวเข้าสองพอตัวเดียวเข้าสองพอมึงฟังกู
ใจเย็นเล่นใจเย็นดิ
ใจ
เย็นใจเย็นใจเย็น
คนเดียวมันก็ยัดสองคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกมาที่เหลือออกมาสองพอสองพอออกมาที่เหลือออกมา
เอาศพด้วย
เอาศพย้าย
ใจเย็นเออมันไปจุหลังมาไปจุหลังมา
มี
ปล่อยปล่อยปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมา
จุ่ม
ปล่อยจุ่มไป
ไปจุ่มไปจุ่มไปจุ่มไป
หมดยังหมดยังหมดยัง
ดูศพด้วยมีประชาชนตาย
หลังบ้านหลังบ้านตัวนึงพี่เยอะใหญ่เยอะใหญ่
กลับมาดูศพไว้กลับมาดูศพไว้
รู้สึกว่าตัวเองมีพลังไอ้สัตว์มันเป็นควยอะไรนะ
ศพมาศพ
ศพย้ายศพย้ายศพ
มาดึงศพมาดึงศพ
ลึกกักลึกกักลึก
ไปดึงศพไป
มึงดึงศพออกมาดิ
ศพมากลาง
อย่านัวไอ้สัตว์อย่านัวอย่านัว
ดึงศพออกมา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ถือศพเลยใครมือว่างถือศพเลย
ย้ายศพด้วยกัน
ศพย้ายศพย้าย
ย้ายศพย้ายศพ
ย้ายศพหน่อย
พี่จะเข้าตัวเพิ่มทำไมอ่ะ
เข้าไปเอาศพ
หมดแล้ว
เออมาถือไว้
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมมึงเอามารวมดิมึงฟังกูดิผมมึงเอามารวมดิถือศพไว้ไอ้เหี้ยถือศพไว้ไอ้สัตว์
ถือศพทุกคนถือ
โดนกูถอนงอกเว้ยโดนกูถอนงอกเว้ย
ศพถือไว้เลยถือไว้เลยถือไว้
ไอ้แก่โดนเด็กถอนงอก
เอามันมารวมเอามันมารวม
ถอนงอก
ไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางมันนะไม่ต้องวางมันนะถือไว้
เอามันมารวม มึง
อะไรวะของเหลือเป็นตันคือ
เอาศพออกไปเลยเอาศพ
ไอ้กูแกงอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยแล้วกูแกงอย่างเสี่ยว
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะพวกกะโหลกพวกแก๊งชื่อแก๊ง
ได้ไปเดียวได้ไปเดียวมึงเอาเลยนะ
เฮ้ยฟังกูก่อนฟังกูก่อนเฮ้ย ฟังกูก่อน มึงวางศพมึงมา
ได้บัฟทุกคนได้บัฟทุกคนได้บัฟทุกคน
ค่อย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 บัฟค่อย
เจตเตอร์ดำหลุดเจตเตอร์ดำหลุดเจตเตอร์ดำหลุด
แถวบัฟดิ
แกงอย่างเสี่ยวคุยใครคิดวะ
แถวบัฟดิ
โอ้โหบอกเราเด็กน้อยเด็กน้อยตบ
เจตเตอร์ดำหลุดเจตเตอร์ดำหลุดเจตเตอร์ดำหลุด
มึงภูมิใจไหมเนี่ยมึงตบเด็กเนี่ยแล้วโดนเด็กตบเนี่ยโอ้โหอะไรวะ
พี่เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าผมหลงฝูงด้วยเขาบอกว่าผมหลงฝูงด้วย
อะไรอ่ะ
รถหลุดนะ
มาแบบใด
ได้แค่นี้เอง
สีสูตรรองเท้าเหมือน
ฟังกู
ฟังพี่รันนี่เฮียไม่ใคร
ฟังบอสกูฟังบอสกูนะไม่ฟังบอสกูฟังบอส
เฮ้ยมึงเงียบดิมึงเงียบดิ
ฟังนะฟังตั้งใจฟังดีนะแก่แล้วอ่ะเก็บหน้าไว้ให้รอยตีนกาขึ้น
อยากรถหลุดฉันรถหลุดพี่เจตเตอร์ดำ
รองเท้ากูสะอาดละมั้งรองเท้ากูสะอาดละมั้งเนี่ยก็สีสูตรพวกมึงมาเช็ดเนี่ยรองเท้ากูสะอาดละมั้ง
เพื่อน
ชนะไฟหนึ่งแล้วได้ใจไงเฮียชนะไฟหนึ่งแล้วได้ใจ เฮ้ยฟังก่อนครับทุกคนครับ ทุกคนครับทุกคนครับ ทุกคนครับฟังก่อนนะครับ
กูขอคน
พี่เราปล่อยมันวิ่งกลับอ่ะเราลองรถตัวเองนะคือเราก็ขี่รถไป
แต่เงินปะเนี่ยมีแต่เงินปะเนี่ยแก๊งเนี่ย
ฟังก่อนเขาบอกว่าเราเป็นขยะว่ะทำไงดีวะ
อุ้ยก็ดูรองเท้าผมแล้วกันสีอะไรอ่ะ
พี่ฟังครับเปิดเรื่องเนี่ย
รถหลุดรถหลุดรถหลุด
นะพี่ฟังผมนะเรื่องกระจอก
ว้ายพี่จ๋า
มึงมามีกันมึงเห็นตัวอีผู้หญิงที่ไม่
อะไรนะอะไรนะมาหลังมีของเยอะพวกกูก็มีของเยอะครับไอ้ควาย
ไอ้มึงมีกุญแจตู้เซฟเหรอ
พวกมึงเงียบดิเดี๋ยวเงียบก่อนครับทุกคนครับทุกคนครับผมขอ
เขาอะเลีย